Hello everyone สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาไปดู Greenhouse Mini Greenhouse หรือสวนเล็กๆของเราเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยจ้ะ
มากันเลยมาดู ต้นมะเขือของเราเนาะ นี่ อันนั้น น้องเล็ก อันนี้ น้องรอง พี่ใหญ่ พี่ใหญ่สูงกว่าเขาแล้วก็ เดี๋ยว ต้นฝั่งโน้น พี่รอง พี่สาม นี่พี่สาม ก็เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะ เขาก็จะมีดอกตุมๆนะดอกตุมๆประมาณนี้ ขึ้นที่ยอด เว้ย ขึ้นที่ยอดสูงๆ เพราะว่าเขาสูงมากเลยไม่รู้เราเลี้ยงยังไงสูงมากเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็จะ ฝนก็จะตกบ่อยคือวันหนึ่งเนี่ยตกหลายครั้งแต่ก็ไม่ตกหนักเราก็เลยเอาไว้ข้างนอกก่อน อันนี้เขาใบก็จะไหม้นิดนึงช่วงใบช่วงยอดเพราะว่า ตอนที่ฝนตกบ่อยๆจัดเนี่ยเขา ย้ายถูกย้ายไปอยู่ในกรีนเฮาส์แล้วในกรีนเฮาส์เนี่ยมันร้อนมากอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ ดอก อันนี้พี่ลองพี่ลองออกดอกเยอะแล้ว ก็นั้น ก็จะเห็นนะ อีก เดี๋ยวเข้าไปดูกรีนเฮาส์เล็กๆของเราว่ามีอะไรบ้างก็มี Asian ต้นไม้ Asian ไอ้พวกสมุนไพร ที่เราพอจะปลูกได้เพราะว่าพื้นที่จำกัดเนาะ ก็ ผักชีเขาก็โดนตัดไปเยอะมากแล้วเพราะว่าเขาแก่เกินกิน <laughs> คือก็ยังกินได้แหละแต่แก่มากแล้วเราเก็บรากเอาไว้เพราะว่า แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เกิดดอกเกิดลูกแล้วก็เก็บเม็ดเอาไว้ รากก็รากก็จะเอาไว้กินนะส่วนอันนี้ก็ หนึ่งอีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือ ต้น ตะไคร้ ที่เราซื้อมาจากร้านไทยออนไลน์ก็เดินทาง อยู่ในกล่องพัสดุประมาณสามวันมาถึงเราค่ะ แล้วเราก็เอาเขาไปแช่น้ำให้เกิดรากเนาะแล้วเขาก็ เอ่อ เอาลงดินแล้วเราก็ลงดินแล้วก็ เติบโตได้มาจนขนาดนี้เราก็ภูมิใจมากเลยพุ่มใหญ่แล้วก็หนาแล้วแล้วก็ แตกหน่อ แตกหน่อ ใหญ่มากกินได้แล้วแหละแต่เรายังไม่มี ยังไม่มีเมนูที่จะต้องใช้ก็ ส่วนอันนี้ก็ คะน้าคะน้านี่ก็สั่งซื้อมาชุดเดียวกันกับ ร้านไทยเนาะ แต่คนละชุดกับตะไคร้ แล้วเราก็เอาช่วงกกเขาว่ามาลงดิน มาลงดิน ส่วนอันนี้ก็ อันนี้มาชุดเดียวกันกับคะน้า ตั้งโอ หรือขึ้นช่ายบ้านเราเนี่ยแหละ ตั้งโอขึ้นช่ายแล้วก็อันนี้ก็เอากกมาลงดินเหมือนกัน เพราะว่า คือเราเป็นคนชอบกินมากทำได้หลายเมนูพวกก๋วยเตี๋ยวต้มจืดแกงจืด หรือหมูกระทะอะไรพวกเนี้ย คือ จะลงเมล็ดก็คงไม่ทันแต่ก็ลองอีกเหมือนกันลองลงเมล็ดอันนี้เนอร์เซอรี่นะ ก็ลงเมล็ดตั้งโอเหมือนกันขึ้นช่ายเนี่ยแหละ เขาก็ โผล่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอดูว่า จะไปได้ไกลขนาดไหน ส่วนอันนี้ อันนี้ แน่นอนกระเพราของโปรดอีกอย่างหนึ่งของเราก็ก็ ของขวัญวันเกิดแมทซื้อให้สองต้นสองต้นสิบสองปอนด์เราจะพยายามดูแลเขาให้ดีแล้วก็ให้เขา ภูมิใหญ่ขึ้นมาพยายามจะพยายามนะ แล้วก็ เดี๋ยว อันนี้กระชายเนาะ กระชายก็ อันนี้ซื้อมาชุดเดียวกันกับตะไคร้ จากร้านไทยออนไลน์เดินทางจากในกล่องพัสดุสามวันแล้วมาถึงเราเราก็กิน กินหัวเขาไปแล้วก็ เรามันจะเหลือแง่งที่ติดมากับหัวเนี่ย แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำให้เขาเกิดรากเหมือนกันเกิดรากแล้วก็แตกหน่อขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะ แตกหน่อประมาณแบบประมาณสัก เซนหนึ่งอะแล้วเราก็มาลงดินก็เป็นที่น่าพอใจมากแล้วก็ภูมิใจมาก คือ แตกยอดกิ่งสาขาก้านสาขาออกมา ได้ดีนะ ส่วนอันนี้ต้นหอมญี่ปุ่นเป็นหอมคล้ายๆหอมแบ่งอะ แต่มันปลูกด้วยเมล็ดมันก็เลยให้ผลไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลูกด้วยเมล็ดนี่จะให้ผลไม่ค่อยดีเท่าปลูก จากหัว นะแต่เราจะพยายามหาเวลาย้ายลองย้ายเขา เข้ากระถางดูเพราะนี้ลงเมล็ดก็ยังไม่ค่อยเห็นผลอะไร อันนี้ก็อีกหนึ่งของโปรด อันนี้ก็มาชุดเดียวกันกับ คะน้าจากร้านไทย แล้วก็สั่งมาแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งเนี่ยตีเป็นเงินไทยประมาณ เอ่อ สองร้อยสามร้อยกว่าบาท เราก็ได้มาประมาณสัก ห้าต้นหกต้นอ่ะหกต้น หก พุ่มอะนะ แล้วเราก็เอาใบไปกิน แล้วเราก็เหลือกกเอาไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเราผักชีหูกระต่าย ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง แต่ ถ้าภาษา อังกฤษหรือภาษาวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษก็จะเรียก เม็กซิกัน หรือ African cilantro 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 อะไรประมาณนั้น ก็จะปล่อยให้เขามีมีเม็ดเนี่ย เขาก็แตก มีดอก ใกล้จะมีดอกแล้ว พอออกดอกออกเมล็ดเราก็จะเก็บเมล็ดเอาไว้ อันนี้หายากมาก หา เออคือที่นี่หากินไม่ได้ต้องสั่งร้านไทยอย่างเดียวหรือร้านเอเชีย คือได้ผลดีมาก เอากกมาลงดิน ดูแลเขาได้ดี แล้วก็ให้ปุ๋ยเขานี่แหละนะ แต่เราก็ยังไม่กินหรอก เพราะว่า เออยังไม่มีเมนู ส่วนนี้เป็นผักชีที่ ขึ้นมาจากดินที่เราใช้ ดินเก่า ที่เราใช้ลงเมล็ดผักชี แล้วแล้วเราคงแยกออกมาไม่หมด เราก็เขาก็ขึ้นแซมมาก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ ก็ ผักชีเก่าๆที่ เขาโตมากพอแล้ว อันนี้ก็คือ กินบ้าง เอาแค่ที่โรงแรมบ้าง ให้เพื่อนบ้าง ตัดให้แม่ย่าบ้าง นะ ก็ เนี่ยไม่มีอะไรมาก อ่า อันนี้ ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้ว อันนี้มาชุดเดียวกับ อ่า ตั้งโอ คือเป็นครั้งที่สองที่เราสั่งออนไลน์ เอามาทำก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ผลนะ เอาตัดช่วงกกเขามาลง เพราะว่าเขาจะมีตาใช่ไหม มีตาแล้วก็เอามาลงดินแล้วรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเนี่ย เขาก็จะแตกออกมาใหม่ ก็ไม่รู้จะรอดได้มา ไม่รู้จะรอดกี่ต้นนะ ก็ลองดู เพราะว่าอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ปลูกยากแล้วก็หากินยากจ้ะ ก็ ลงผักชีใหม่อีกแล้ว ผักชี อันนี้ก็เป็นผักชีชุดใหม่ คิดว่าผักชีเนี่ยปลูกง่ายที่สุด ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไร แล้วก็ตั้งโอนี่น่าจะจะได้เรื่องนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่เนี้ย ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็ มะกรูดหรือมะนาวยังไม่รู้ <laughs> ที่บอกว่า คือกลิ่นเขาเนี่ยจะคล้ายๆกึ่งส้มกึ่งมะกรูดกึ่งมะนาวเราก็แต่ต้นกับใบดูสิคะเพื่อนๆดูสิจ๊ะ คือดูยังไงมันก็มะกรูดอะนะ แต่คือเราก็เด็ดใบดมทุกครั้งเนี่ยมันก็ มันก็ยังเป็น กึ่งส้มกึ่งมะนาวกึ่งมะกรูด คือไม่ออกมะกรูดร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเลี้ยงเข้าไปนะ ออกลูกอะไรรู้เรื่อง <laughs> โอเค ที่ภูมิใจมากที่สุดนี่คือลูกๆเราห้าต้น ก็ สุดลูกหูลูกตาย้ายไม่ไหวแล้วจ้ะคงต้องปล่อยให้เขาเผชิญชะตากรรมขนาด ด้านนอกนี่แหละนะ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยพยากรณ์อากาศนี่เช็คทุกวันจ้ะ อุณหภูมิก็เช็คให้ทุกวันส่วนอันนี้ก็ต้นหอมจะยาวประมาณสองไม้บรรทัดแล้วจ้ะ ตัดทุกตัดหลายครั้งมากเลยคือเวลากินเนี่ยให้ตัดใบนะเพื่อจะได้ประหยัดแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อเลย ตัดช่วงกกเขาเนี่ยเห็นไหม ตัดช่วงกก แล้วก็เหลือประมาณสัก สองนิ้ว ก็แตกขึ้นมาใหม่ ก็ให้ปุ๋ยรดน้ำอะไรไปก็ แตกขึ้นมาอีกแล้วก็ส่วนอันนั้นก็เป็นโหระพาอิตาลีนะ โหระพาไทยเนี่ยเรา เขาเป็นยากมากเลยเราลองซื้อเอ่อมาจากร้านไทยแล้วเราเอาไปแช่น้ำใช้วิธีเดียวกันกับโหระพาไทยเนี่ยมันไม่ work นะ แช่น้ำเนี่ย คือ คือเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลแล้วก็ใช้เวลาหลายวันในพัสดุคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาใบร่วงร่วงแล้วก็ แล้วก็เน่า เดี๋ยวจะพยายามนั่นก็คืออีกหนึ่งอย่างที่จะพยายามปลูกให้ได้ ก็แค่นี้ก่อนละกันไม่มีอะไรมาก แล้วเดี๋ยวอัปเดตใหม่ช่วง ถ้ามะเขือเขามี เขาออกลูกนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง คือดอกแรกเนี่ยรู้สึกจะเป็นตุ่มๆลูกๆแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง คือเขาจะใบใหญ่มาก ก็จะเป็น อันนี้ เขาก็เริ่มตูมแล้วอันนี้ดอกอันเนี้ยตูมแล้ว นะ คือสองต้นใหญ่สุดเนี่ย ดอกแรกที่ร่วงไปเนี่ยเริ่มตูม กลายเป็นเอ่อลูกแหละนะ เห็นไหม อ่าเริ่มกลายเป็นผลผลิตแหละ เราเนี่ยตื่นเต้นมากเลย เหนื่อยก็เหนื่อยมีความสุขด้วย โอเค เพื่อนๆ ทุกคน ถ้าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจ ก็ลงมือทำ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เมืองไทย แล้วก็ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศอะนะ มีแรงบันดาลใจแล้วก็ปลูกเองกินเอง เราก็ เป็นความสุขของเราแล้วก็ภูมิใจเนาะให้เดี๋ยวก่อนให้ดูอันนี้ Greenhouse ก็ไม่ใหญ่หรอก ของขวัญวันเกิดจ้ะเขาซื้อให้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ลืม ตรงนี้ก็เป็นป้ายนะจ๊ะ ของเรา Welcome to Chef Usanee Asian Garden อันนี้ก็เป็นที่วัดอุณหภูมิจ้ะ ตอนนี้อุณหภูมิดีมาก ดีมากกับต้นไม้ของเรา โดยเฉพาะมะเขือจ้ะ แคร์อยู่อย่างเดียวกับมะเขือ คืออย่างอื่นก็แคร์แหละ แต่ว่ามะเขือเนี่ยต้องเป็นอะไรที่challenge มาก อืม ท้าทายมาก แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า